สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ ผมจะเอานกนะครับ ออกไล่อีกแล้วครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับก็ อายุกรงก็ประมาณ ปี 5-6 เดือนนี่แหละพี่น้องครับตัวนี้นะครับ ก็ เป็นนกที่ผมคัดไว้คู่กันนะครับ ก็คือเจ้าออยนะครับ ผมเจ้าออย นะครับ นกที่ไปต่อมาแต่ นู่นแหละครับ แถว ภูเขาวันนั้นที่ไปกับพ่อเตียงนะครับ วันนั้น ได้2ตัวนะครับได้2ตัว นะครับ ก็คือเจ้าลีฟแล้วก็เจ้าออยนะครับเจ้าลีฟนั้นก็เป็นสิวครับที่ผมเอายาให้กินแหละพี่น้องครับนะ จริงๆตัวนั้นก็ใกล้จะได้ฝึกแล้วครับ แต่ว่ามันเป็นสิวก่อนก็เลยพักก่อนนะครับ ทีนี้เจ้าออยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับคู่ของเขา นะครับ เป็นนกเสียงเล็กนะครับ ก็จะลองเอาไปไล่ดูครับพี่น้องครับ อายุยังอ่อนกว่าตัวเมื่อวานอยู่ครับพี่น้องครับ อายุเดือนเนาะ แต่ก็กว่าจะถึงเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวนาปีก็จะพอดีครับพี่น้องครับ ผมก็จะเอาไปไล่ไว้ก่อนนะครับ สักครั้งสองครั้งเพื่อที่จะนาปีก็จะจัดการเลยครับพี่น้องครับนะไล่เลยทีนี้เอาจริงครับพี่น้องครับเนาะเพราะว่าช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ต่อนกแบบมันมากนะครับ ช่วงข้าวนาปีนะครับ ช่วงจะปีใหม่เนี่ยโอ้โหแบบ เหมาะที่จะ ไล่นกนะครับใหม่นะครับ โดยประการทั้งปวงเลยนะครับเนาะอันนี้คือเจ้าออยนะครับผม เดี๋ยวไปดูเจ้าลีฟสักนิดหนึ่งครับพี่น้องครับนู่น นะครับ ก็ หายแล้วล่ะครับพี่น้องครับนะสิวไม่มีเปียกไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือแผนกดิ้นครับ <laughs> ดิ้นสุดๆครับเจ้าลีฟเนี่ยแต่ว่าเสียงจะ เสียงกลางลงนะครับนกตัวนี้นะ เนี่ยครับหายแล้วนะครับ แต่ว่ายังเป็นคราบ ยังไม่แห้งเฉยๆนะครับเนาะ แต่ว่า หายแล้วนะครับสำหรับ สิวนะครับ ก็ขันแล้วนะครับ ปกติ นะครับ แต่ว่าเสียงยังไม่ออกเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ออกมาไว้เพิ่งเอาออกมาไว้นะครับนี่เพราะว่าฝนตกครับฝนตก 2-3 วันที่แล้วเพิ่งมีเมื่อวานกับวันนี้แหละนะครับ ที่มีแดดนะครับ ผมก็เลยได้เอาเขาออกมาเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่นะครับเนาะ เอานั่นไว้ก็อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ส่วนเจ้าออยนั้นแขวนอยู่หลังบ้านเนี่ยก็คือแขวนไว้ตรงนั้นตลอดนะครับเขาก็เลยแบบปกตินะครับ อันนี้ก็จะย้ายบ่อยย้ายเข้าย้ายออกบ่อยหน่อยครับเนาะเลยมาเป็นสิวอีก นะครับ อันนี้เจ้าลีฟนะครับคู่กันนะครับเนาะเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ป่าครับพี่น้องครับเอาเจ้าออยออกไปก่อนแล้วกันนะเจ้าลีฟเย็นๆนะ <laughs> อีกสักเดือน2เดือนให้นิ่งๆกว่านี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันอยู่ป่าครับ โอ้โหครับพี่น้องครับ ผมเดินมายังไม่ถึงที่เลยนะครับพี่น้องครับขันเลยครับผม <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับนะ เมื่อวานนี่เจอเครื่องดีเซลวันนี้เจอเครื่องเบนซินครับพี่น้องครับเนาะ โอ้โหนะครับ ผ่านเลยครับผ่านเลยครับ นี่ว่าจะมาถ่ายนะครับว่าจะ พูดถึงว่ามาที่เก่านะครับที่เก่าเวลาใหม่นะครับ <laughs> มาที่เมื่อวานนี่นะครับพี่น้องครับนกตัวนี้นะ ใส่ต่อนะครับ หมายเดิมเลยครับต้นเดิมคอนเดิมนะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันถือว่านกไม่มีนะครับนกป่าไม่ค่อยมีจะมีอยู่ตรงต้นสนเหมือนเดิมแหละครับนก นะครับแต่ว่าตัวนี้จะขันหา เร็วมากครับพี่น้องครับอาจจะไม่แน่นะอาจ จะมีหลอยมานะเมื่อวานเนี่ยอาจจะ บากหนักนิดนึงสำหรับเจ้าทางพาดนะครับแต่ตัวนี้ถือว่า เร็วเลยครับพี่น้องครับโอ้โหลงมายังไม่ถึงที่นั่นเลยครับผม ได้ยินเสียงขันแว่วๆเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับว่าจะยังไงวันนี้จะมีนก มาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอากาศถือว่าดีกว่าเมื่อวานนะครับ โอ้ครับพี่น้องครับวันนี้ลมแรงครับพี่น้องครับ โอ้โหแล้วก็ใส่ตรงปลายด้วยครับทีนี้พะเนียดผมโยกเลยพี่น้องครับ ครับลมแรงลมแรง <laughs> โอ้ อุปสรรควันนี้ว่าจะแดด ดีซะหน่อยนะครับกลับกลายเป็นว่าลมแรงครับพี่น้องครับดู ยอดไผ่ครับดูสูงเลยนะ โอ้ แล้วผมก็ใส่ยอดด้วยนะครับทีนี้ตรงนั้นนะครับ ใส่ปลายอ่อนๆเลยครับพี่น้องครับ <laughs> วันนี้พอดีเดี๋ยวแกว่งไปแกว่งมาอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ตายแล้ว นะครับ อุปสรรคอีกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ครับก็ถือว่าขยันดีครับพี่น้องครับ สำหรับเจ้าออยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมขนาดลมๆนะนี่นะครับก็สลับขันไปเรื่อยหยุดเรื่อยครับก็เป็นธรรมดาครับสำหรับ นกใหม่เนาะ เครื่องจะเร็วกว่าเจ้าทางพาดอยู่ครับนกเสียงเล็กจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับเสียงเล็กมันจะเร็วครับนก นะครับตัวเล็กจะเร็วนะครับขันเร็วปากเบานะครับสำหรับนกตัวเล็กเนาะ นกเสียงเล็กด้วยนะครับเนาะนี่อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับก็ถือว่า ขันหาขันโยนเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงลมครับ อันนี้ก็ได้แว่วๆเลยนะเพราะว่านกมันเสียงเล็กครับนี่แหละประเด็นมันเสียงเล็กก็คือมันฟังยากครับนกอ่ะเวลาลมมาอย่างเงี้ยก็คือเสียงหายเลย นะครับไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ น่าจะขันอยู่แหละตัวเนี้ยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ยินแล้วครับได้ยินแว่วๆบ้างไม่ได้ยินบ้างส่วนมากจะไม่ค่อยได้ยินครับ เพราะว่ามันลมนะครับลมก็ปุ๊บเสียงมาก็หายเลยครับเสียงเล็ก ให้เหมือนเสียงกลางของเสียงใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเนาะ บางทีเสียงใหญ่หรือเสียงกลางเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเล็กไม่ต้องพูดถึงครับหายแน่นอนครับเสียง <laughs> ไม่ได้ยินเลยนะครับ เอาโอเคครับไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ 5:30 นะครับโดยประมาณได้เล่นเยอะกว่าเมื่อวานอยู่ครับพี่น้องครับ ครับก็ เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ <laughs> เราลงเร็วกว่าเมื่อวานนะครับเพราะว่ามี ทีมงานนะครับ โทรหานะครับเดี๋ยวจะไป พบทีมงานนะครับวันนี้เห็นว่ามีทีมงานนะครับมาจาก จังหวัดอุตรดิตถ์ว่าอย่างนั้นนะครับเนาะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับเผื่อได้คุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมเนาะ ก็ที่เดิมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าประทับใจครับพี่น้องครับ ประทับใจเจ้า ออยนะครับวันนี้เนาะ อาจจะเป็นนกเสียงเล็กนะครับที่หลายท่านก็อาจจะไม่ชอบแล้วครับเนาะเพราะว่า บางท่านก็ไม่ได้ชอบนกเสียงเล็กเนาะ แต่ของผมนี่ขอให้หองนะครับ เจ้าออยก็ เป็นสองห้อยนะครับสองกุกห้อยนะครับนกนะครับ เนาะ ส่วนเจ้าลีฟนั้นจะเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสองห้อยนะครับ ต้นเดิมคอนเดิมนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้ ครึ้มนะครับฟ้าครึ้มฝนวันนี้ไม่ครึ้มแต่ว่าลมครับ นะครับตั้งตัวได้เร็วมากนะครับ เจ้า ออยนะครับไม่ดิ้นนะครับไม่ดิ้น หรือเปล่า <laughs> เอา โอเคครับก็ ขออนุญาตนะครับเอา นกลงก่อนนะครับเดี๋ยวมันดิ้นแรงไปกว่านี้ครับ ก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า อ้อยนะครับผมอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นนกโคก นะครับป่าภูเขานะครับอีกหนึ่งตัว นะครับเป็นเฉลยเจ้าสองนะครับวันนั้นได้2ตัวด้วยกันนะครับเจ้าลีฟกับเจ้าออยเนาะ ครับผมหางนี่จะเหมือนคล้ายๆกันเลยครับพี่น้องครับ ถ่ายขนแล้วนะหางก็หักเหมือนเดิมครับนก นะติดดิ้นครับยังไม่อยู่ครับนกหักตั้งแต่อยู่ในกรงเลยนะครับเนาะ นี่นะครับนี่คือตัวตน นะครับของ เจ้าออยนะครับเมื่อกี้ดูในกรงของเขาอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับทีนี้มาดู ในพเนียดนะครับอาจจะชัดเจนขึ้นนะครับผม ก็ นกนะครับถือว่า ใช้ได้ครับผมใช้ได้คือมัน ขันเร็วครับนกตัวนี้นะครับปากเบานะครับนกเสียงเล็กจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ มันจะปากเบาปากเร็วปากไวนะแต่ว่า ต้องได้อายุนะพี่น้องครับนะคือมันจะต่างกันคือว่าอย่างเช่นนก บางตัวเนี่ยคืออายุเท่ากันเนี่ยอาจจะขันช้ากว่ากันนะครับบางตัวอาจจะ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ขันเร็วนะครับเขาถึงได้บอกว่าเซียนรุ่นเก่าเนี่ยบอกว่า จะมีนกแบบนี้นะครับที่เป็นนกปากเบานกปากหนักนี่แหละครับผมจะเป็น อย่างนี้นะครับนี่คือ ตัวนี้ถือว่าเป็นนกปากเบานะครับผมเนาะก็ เสียงนะครับเหมือนที่ผมพูดไปนะครับเบื้องต้นเนาะที่บอกว่า แรกๆอาจจะขันยังไม่เต็มเสียงตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะว่านกมัน ตั้งตัวนะครับพี่น้องครับนะมันตั้งตัว อยู่นะครับแต่มันก็อยากขันนะมันก็เลยปล่อยออกเบาๆครับ พอหลังๆมานี่ก็เริ่มรู้สึกว่าขันแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็เริ่มปล่อยเสียงดังดังดังมาเรื่อยนะครับแสดงว่าเนี่ยนะครับให้พิจารณาตัวนี้ว่าไปได้ดีครับไปได้ดีนกแบบนี้นะถ้าเกิดแบบว่าเบาๆนะครับขันขันหยุดหยุดอย่างเงี้ยนะครับเนาะอันนั้นก็ถือว่ายังนกยังไม่พร้อมนะครับตั้งตัวช้าครับ นะแต่ถ้าขันเร็วๆแล้วก็เสียงดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยจนเต็มเสียงตอนที่มันคึกอยู่ในกรงเรานั่นแหละครับนั่นแหละคือนกที่ พร้อมนะครับนะตัวนี้ก็สีขามันดีด้วยครับนกตัวนี้นะ ครับดูครับ สีเม็ดมะขามเลยครับเปลือกมังคุดนั่นนะเนาะ ผมจะชอบครับผมจะชอบ นกลักษณะขาสีนี้นะครับถ้าเป็นออกสีชมพูนะครับหรือแดงแป๊ดนี่ผมก็ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะแต่ถ้าเป็นสีออกช้ำๆนะครับเหมือนเปลือกมังคุดเม็ดมะขามเนี่ยนะครับผมจะชอบนะครับตรงนี้ ตัวนี้ถือว่า อยู่ในเกณฑ์นะครับแข้งที่ออก สีของเปลือกมังคุดนะครับผม นะ ส่วน นกก็ออกเป็นนกโทนแดงนะพี่น้องครับนกสีแดงนะครับแดงกว่า เจ้าทางพาดนะครับเจ้าทางพาดไม่แดงขนาดนี้ครับนกนะครับ ฮะก็ถือว่าเอาไว้ประมาณนั้นนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ ก็ฝึกครับช่วงนี้เป็นชุดที่2นะครับชุดที่2นี้ก็จะ ประกอบด้วยนี่แหละครับผมเจ้าทางพาดนะครับเจ้าลีฟเจ้าออยนี่แหละครับพี่น้องครับนะนก3ตัวในช่วงปลายปีนี้นะครับที่จะฝึก ใหม่นะครับส่วนนกที่ฝึกปีที่แล้วแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็คือเจ้าน้ำพองนะครับแล้วก็เจ้าส่งท้ายก็ ติดเฉลยไปแล้วครับในปีนี้นะครับก็เหลือเนี่ยแหละครับ อีก3ตัวนะครับที่ จอที่จะฝึกปีนี้อยู่นะครับก็เหลือแต่เจ้าลีฟครับเดี๋ยวให้หายสิวเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นะครับสำหรับ ออกฝึกนกนะแต่ว่าฝึกแล้วเมื่อวานก็คือเจ้าทางพาดแล้วก็มาเจ้าออยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับผมอ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับอย่าลืมนะครับนกแต่ละตัวการฝึกเหมือนกันแต่การเล่นการขันลีลาต่างๆดิ้นไม่ดิ้น นะครับแตกต่างกันไปแต่ที่สำคัญคือเราต้องยึดสูตรที่ เราฝึกแล้วมันได้ผลนะครับสูตรใครสูตรเราเนาะต้องยึดสูตรนั้นไว้นะครับเพราะว่า นกนะครับมันก็จะขันช้าขันเร็วมันก็แล้วแต่นกเนาะครับผมเอาไว้ประมาณนี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ